สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรรณสิริวัฒนะนะคะ เป็นผู้บรรยายในหัวข้อเรื่องการพัฒนาเว็บแอปด้วย C Sharp นะคะ ก็จะเป็นรวมทั้งหมดทั้ง ASP NET MVC นะคะ เราก็จะเริ่มที่จะเรียนรู้จากผู้เริ่มต้นสู่ความเป็นเทพนะคะ หากคุณมีเป้าหมายในการเขียนโปรแกรมเพื่อมอบ solution แบบรองรับองค์กรใหญ่ ๆ แบบระดับธุรกิจแบบที่แบบ big big บึ้มบึ้มนะคะ คุณอาจจะเป็นต้องมีแพลตฟอร์มที่เป็นมาตรฐาน และก็ช่วยลดเวลาในการเขียนโค้ดลงนะคะ ก็โดยทั่วไปที่คุณเริ่ม coding แรก ๆ คุณก็อาจจะคิดว่า เออ คุณก็สามารถที่จะโค้ดตามสไตล์ของคุณได้ เหมือนกับคุณมีความรู้พวก syntax พวก logic พวกอัลกอริทึมพื้นฐานต่างๆ ก็เออ ก็คิดว่าน่าจะสามารถแก้โจทย์ที่ลูกค้าให้ได้นะคะ ซึ่งการทำงานนั้นนะคะ มันก็คล้ายๆเหมือนกับเเป็น junior developer ที่แบบเพิ่งเริ่มต้น ในการในการพัฒนาโปรแกรมนะคะ ก็บางทีเราก็หรือไม่ก็เป็นพวกฟรีแลนซ์ที่แบบเออจบเป็นงานงานไปนะคะลูกค้าต้องการอย่างนี้นะ เราก็ทำให้ไปให้ชึบชึบชึบตามสไตล์ของเราติด bug เราก็แก้ของเราเองนะคะ เราก็เออเราเราก็สามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นงานรอบเดียวจบ เราก็ส่งส่งโปรแกรมให้เขากลับไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับทีมใหญ่ ๆ เหมือนกับเป็น software house ต่างๆเนี่ยนะคะ เราอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะเราเพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ย ทุกๆคนจะต้องรู้ว่าคนนั้นเขียนอย่างนี้ คนนี้เขียนอย่างนี้ หรือว่าสามารถที่จะแบบแยกส่วนกันทำงาน แล้วก็เอาแต่ละบล็อกของแต่ละคนเนี่ยมาประกอบกันได้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวโค้ดเนี่ยอาจจะต้องเป็นโค้ดที่สามารถที่จะ maintenance ต่อไปง่ายๆนะคะ เหมือนกับว่าเออเราไม่ได้จบเพียงครั้งเดียว ต่อไปเราก็จะต้องมอบออการ maintenance เหมือนกับว่าเออลูกค้าอาจจะต้องการตรงไหนเพิ่มเติม ตรงไหนเขาอยากจะเพิ่มอย่าเออตรงไหนเขาไม่โอเค เราก็สามารถที่จะแก้ต่อไปให้เขาได้เรื่อยๆนะคะ ก็การทำงานแบบเหมือนกับว่าปรับปรุงหมุนวนวนจนว่าแบบเอ่อให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่หยุดนิ่งเนี่ย ก็อาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่าทำงานแบบ agile นะคะ โค้ดต่างๆเนี่ยบางทีเราเขียนไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็อาจจะมา reuse ใหม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จำเป็นต้องมี framework เหมือนพวก MVC พวกนี้นะคะ หรือว่าพวก Object Oriented Design นะคะ ก็ถ้าบางทีนะคะบางบางอย่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้ด้านพวกนี้เนี่ย มันก็จะมีบั๊กเยอะกว่าเดิมนะคะ บางทีเราอาจจะต้องใช้พวกเครื่องมือพวก Unit Testing มาช่วยในการลดบั๊กลงนะคะ ก็ถ้าหากว่าคุณต้องการจะเป็น trainee นะคะ เป็น C Sharp A S P NET M V C Web Programmer Web Developer เนี่ยค่ะ ก็ติดตามกันไปด้วยกันนะคะกับคอร์สนี้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนของสิ่งที่เราจะผ่านกันในหลักสูตรนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากเริ่มต้นเลยก็คือ C Sharp Primer มีพวกเ, เรียนรู้ Object Oriented พวก Solid Principles พวก M V C Primer แล้วก็พวกด้าน Security ของ A S P dot net การใช้ Source Control แล้วก็มีการยกตัวอย่างการพัฒนาโปรแกรมในชีวิตจริง อย่างเช่นพวก e-commerce นะคะ การทำ unit testing พวกพวกเกี่ยวกับเอ่อ customer order แล้วก็พวกของทำหน้าจอให้มีความปลอดภัยนะคะ โอเคนะคะ เราหวังว่าหลักสูตรนี้คุณจะอยู่กับเราจนจบนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย